สูตรยับยั้งจิบเบอเรลลิน <laughs> โดยทางธรรมชาติก็คือให้
ในธรรมชาตินะครับเรื่องการน้ำเรื่อง
มันกินน้ำด้านใน
ครับ
น้ำครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวผมทำข้อมูลไว้จะอยู่ที่ 2,200 2,500 กิโลกรัมต่อไร่
กิโลกรัมต่อไร่
ต่อไร่
ครับ แต่ต้นคู่ อยู่ที่ 3,500 ถึง 3,800 ปีที่ผ่านมานี่ 3,800 3,885 กิโลกรัมต่อไร่ ลูกเอาไว้สัก60 ลูก ต้นนี้ก็60 ลูกเป็นเท่าไหร่นะครับ
เป็น140ครับ
120
120ปี
120ครับ
120 120ถูกไหมครับ
<laughs> นะ แต่ชื่นใจดอกของสวนพี่ธีรพัฒน์จริงๆ
สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
ครับผมวันนี้นายยุ้ย Story นะครับก็ได้พามาเที่ยวอีกสวนหนึ่งนะครับที่ว่าน่าสนใจ
ครับ ครับ
ของจังหวัดจันทบุรีอีกสวนหนึ่งเลยนะครับก็ขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวเลยครับผม
อ่า ครับ
ครับสวัสดีครับผม ธีรพัฒน์อุ่นใจนะครับก็ ทำสวนอยู่ที่เนี่ยแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลตะเคียนทอง หมู่ที่8เขาชีกูดจันทบุรีเรานี่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดนี่ก็อยู่ประมาณเฉพาะแปลงนี้ก็87ไร่ครับ
87 ไร่คุณแบงค์
ครับ
ครับ
แปลงนี้เท่าที่เห็นตามรูปนี่กี่ปีแล้วครับพี่
แปลงนี้จะอยู่ที่10ปีนะฮะอายุ10ปีของทุเรียนแปลงนี้ครับ
10 ปีนะ แต่ละสวนที่พาไปดูเนี่ยคุณแบงค์มันจะแตกต่างกันเกือบทุกเรื่องราว
ครับ ครับ
ในสวนเหมือนกันคือต้นทุเรียน
อ่า
ไอ้ที่แตกต่างระยะปลูกก็แตกต่าง
ครับ
ครับ
การดูแลก็แตกต่างหัวน้ำก็แตกต่าง
ครับ
นะอย่างระยะของพี่ธีรพัฒน์ที่นี่เป็นระยะเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 คูณ10
10 คูณ 10 เมตร
ครับ
10 คูณ 10เมตร
10คูณ 10 เมตรแล้วก็5วา5คูณ5ครับ
5 คูณ 5 เมตร5 คูณ 5 วา
5คูณ5คูณ 5วาครับ10ไร่
นะ แต่ละสวนเนี่ยสมมติว่าเนี่ยผมอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ย มันก็ยังไม่ติดกันนะ
ครับ
มันเป็นการที่ว่ามันต้องดูแลมาตั้งแต่เริ่มเนาะ
ครับตั้งแต่เริ่มตอนเล็กๆครับดูแลจัดเรื่องของการตัดแต่งทรงพุ่ม
อันนี้สำคัญเลย
นะครับการไว้กิ่ง
คือตั้งแต่เริ่มปีแรกก็ต้องเริ่มเกาตัดไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ก็ปีหนึ่งปีสองก็เรื่องแขนงนี่ แล้วแต่เราที่จะเอาไว้อย่างนี้เป็นกิ่งหลักๆทั้งหมดนะไม่เห็นมีแขนงย่อยๆเล็กๆเลยนะ
ใช่ใช่ เพราะเท่าที่สังเกตคือเขาที่นี่มีตั้งแต่กิ่งข้างล่างขึ้นไปเลย
ครับ
ครับ
นะเดี๋ยวอีกหลายๆแปลงเดี๋ยวผมจะพาคุณแบงค์ไปดูบางที10 ปีเท่ากัน
ครับ
แต่คือมันชะลูดขึ้นไปแล้วก็ไปมีข้างบนแต่ระยะใกล้เคียงกัน8 คูณ 10ก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับแปลงคูณ10ก็ได้9คูณ10ก็ได้บางแปลงผม
แมทพอดี
12คูณ 12เลยนะ
อืม
แปลงใหม่ของผม12คูณ12เลย
นะก็อันนี้ก็เป็น
เพื่อความโปร่ง
ใช่ครับ
แต่ผมเข้ามารู้สึกแบบ สดชื่นอ่ะแบบไม่แออัดเกินไป
แต่ละสวนก็ ใช่ใช่แต่ละสวนก็จะแตกต่างนะคุณแบงค์นะนี่คือเรื่องของทุเรียนของสวนพี่ธีรพัฒน์
ครับ
นะแล้วเดี๋ยว เราพาเดินดูในสวนกันจะได้มีคำถาม
ดีครับดีครับ
ต่างๆ
ได้พี่ธีรพัฒน์ ขออนุญาตพาเดินชมสวนนิดนึงครับผม
อ๋อ
โอเค
โอเค
ได้
ครับผม
ครับ อ่ะตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในสวนของพี่ธีรพัฒน์กันแล้วนะครับ
ใช่
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้สิ่งที่ผมสะดุดที่นี่คืออันดับแรกเลยนะคือหัวน้ำที่ไม่เหมือน
อะไรครับ
หลาย ๆ ที่ที่ไปดูมา
อ๋อ ใช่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 
นะ ขออนุญาตที่ธีรพัฒน์เนี่ยหัวน้ำเขาเรียกว่าเป็นหัวในหัวบากอย่างนี้
หัวบากหัวพาหัวพาหัวพ่น
หัวบาก
ทางบ้านเราเขาเรียกว่าหัวบาก
ลักษณะเป็นหัวพ่น ครับหัวบาก
นะ เนี่ยมาดูระยะ หัวน้ำมันก็จะไม่เหมือนที่อื่นส่วนใหญ่เขาตอนนี้เขาเป็นสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
อ่า ครับผม
เหวี่ยงรับ
เป็นมินิสปริงเกอร์หรือสปริงเกอร์หัวใหญ่ก็จะแตกต่างจากตรงนี้แต่นี่ของพี่ธีรพัฒน์คือเขาจะเป็นหัวบากที่ ฉีดน้ำเข้า ในต้นอย่างเดียวเลย
ในต้นอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่เอาออกชายพุ่ม
อืม
ครับแค่นี้มันก็เพียงพอละ
นะครับ
เราให้อยู่ประมาณสัก40 นาที
อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละสวนนะคุณแบงค์นะ
ก็
ครับครับ
คืออันเนี้ยพอให้น้ำเข้าภายใน โคนต้น
ครับ
ทรงพุ่มเนี่ยมันก็น้ำมันจะไม่ออกมาข้างนอก
ครับ
ถ้าน้ำเนี่ยบางอันมินิสปริงเกอร์เนี่ยพอมาอยู่ชายพุ่มเนี่ยอันนี้ความรู้อย่างหนึ่งมันก็จะทำให้ ดูดน้ำเยอะมันก็จะกลายเป็นรัดใบอ่อนอีก
เรียบร้อยครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็น
อ๋อนี่ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่ง
ตั้งแต่ปลูกมาผมไม่เคยเปลี่ยนหั
ครับ
วเลยนะ
ปัญหาเรื่องรัดใบอ่อนก็จะหายไป
มันไม่ว่าจะช้ากว่าเพื่อนถ้าหากว่า เรายับยั้งจิบมันได้
อืม
ใช่ไหมมันก็ไม่แตก
อันนี้
ครับ
สูตรยับยั้งจิบเบอเรลิน
<laughs>
<laughs> โดยทางธรรมชาติก็คือให้
และธรรมชาตินะครับเรื่องการน้ำเรื่อง
มันกินน้ำด้านใน
ครับ
น้ำครับ
นะ
แปลงจันเข็ม3 ปีแล้วมีดอกแล้ว
โอ้เดี๋ยวต้องตามไปดูแล้วคุณแบงค์
ครับ
นะ
ไปได้วันนี้เลยไหมครับ
ไปเลยครับไปเลยแหมเจอของดีแล้วต้องตามให้ถึงที่
เอ้า ครับ ได้ข่าวว่ามีต้นทุเรียนคู่
มีต้นคู่อีกต่างหาก
มีต้นคู่ครับแปลงใหม่ผมนี่จะเป็นต้นคู่ทั้งหมด
ครับ เป็นต้นคู่ทั้งหมด
ครับต้นคู่ทั้งหมดเลย
ไปดูเลยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ได้
ครับผม
ต้นคู่มันเป็นแบบไหนข้อดีข้อเสียยังไงเพราะ
ครับ
ได้
เท่าที่ดูบางคนบอกปลูกเดียวดีกว่าปลูกคู่ดีกว่า
ครับ
ก็อย่างที่บอกคือทุเรียนเนี่ย มันไม่เหมือนกันสักแปลง
ครับ
นะทั้งระยะปลูก
ครับ
ต้นคู่ต้นเดียวระบบน้ำการดูแล
เดี๋ยวนี้มันมี 1 ต้น2 ต้น3 ต้น4 ต้นก็มีนะตอนนี้นะปลูกทุเรียนกอ
โอ้โห
เทคครับ
ไปครับอยากเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวนายยุ้ย Story พาไปดูอะไรที่มันแตกต่าง
ครับผม
นะครับ
ไปกันเลยครับ
ครับผม
โอเค ก็นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่สวนอีกแปลงหนึ่งของพี่ธีรพัฒน์นะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้จะเป็นแปลงต้นคู่เลย
แตกต่างจากแปลงเมื่อสักครู่ยังไงครับ
นู้นเป็นแปลงต้นเดี่ยวนะที่เราดูอันนี้ก็
โอ้นี่ต้นคู่
เป็นต้นคู่คือ
ก็คือปลูกคู่กันเลย
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแปลงนี้จะเป็นต้นคู่เยอะนะพี่เนาะ
ครับ
เดิมทีเป็นต้นคู่
ครับ
ครับเอามาปลูกครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ต้นคู่เมื่อ10 ปีอันนี้อายุ10 ปีแล้วนะครับ
อืม
เป็นต้นคู่ระยะห่างก็อยู่ประมาณที่7 วา
ครับ
7 วาก็14 เมตร
14 เมตร
ครับ14 เมตรระยะห่างคือเมื่อก่อนเราปลูกเงาะห่างกันอะไรวันนี้
อ๋อเงาะมันต้องทรงพุ่มใหญ่คุณแบงค์
สองพุ่มใหญ่ครับก็ออกก็เลยปลูกทุเรียนเป็นต้นคู่นะฮะเป็นแปลงแรกเลยนะ
ครับ อืม เป็นแปลงแรกเลย
แปลงแรก
อ๋อ
ที่ปลูกต้นคู่
ใช่ครับ
ใช่นะ
ทีนี้ผมอยากทราบว่า ต้นคู่กับต้นเดียวเนี่ย ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
หนึ่งปริมาณต่อต้นต่อพื้นที่
ครับ
ถ้าต้นเดียวเนี่ย1 ไร่จะอยู่ประมาณ24-25 ต้น
ครับ
แต่ต้นคู่นี้อยู่ที่32 ต้น
อ
นะคืรับถ้า
ม
5 เมตรจะอยู่ที่36 ต้น
ครับ
นะครับอันนี้12 12ก็อยู่ที่10 32 ต้นนะครับอันนี้คือต่อพื้นที่นะ
แล้ว ครับผม
ถ้าผลผลิต ปีที่ผ่านมานะปี663 นะครับต้นเดียวผมทำข้อมูลไว้จะอยู่ที่2,200
ครับ
2,500 กิโลกรัมต่อไร่
กิโลกรัมต่อไร่
ต่อไร่
ครับแต่แปลงต้นคู่
ประมาณ 2.2 ถึง2.5 ตัน
ต้นเดียวประมาณ 2,200 กิโลต่อไร่
ครับ
ครับ2,200ถึง2,500นะครับระวังนี่
ถึง 2,500
แต่ต้นคู่ อยู่ที่3,500ถึง3,800ปีที่ผ่านมานี่3,800 3,885 กิโลกรัมต่อไร่
อืม
ส่วนผมนะ
3,800
ครับ
83
กิโลกรัมต่อไร่
คิดกันง่ายๆสมมตินะ
ครับ
มันตายต้นหนึ่ง
อ่า
มันยังเหลือต้นหนึ่ง
อ๋อใช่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 
ยังให้ไม่ต้องเสียเวลาปลูกใหม่
ก็คือปลูกเผื่อคู่ไว้
เผื่อไว้
ตายต้นหนึ่งก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่ง
เพราะว่าการปลูกต้นคู่เนี่ยคุณแบงค์สังเกตว่าตรงกลางเนี่ย
มันจะหายไปเลยครับไม่มีเลยครับ
มันจะไม่มีเลย
ใช่ครับ
คือเวลามันซ้อนกันเราต้องตัดออกตั้งแต่เล็ก
ถ้าเราไม่ตัดออกมันจะปล่อยกิ่งโดยธรรมชาติเพราะมันไม่ได้รับแสง
ใช่
เนี่ยครับมาเห็นว่ากิ่งมันเลื่อนหมดเลย
ไม่มีเลย
มันจะปล่อยกิ่งเองมันนะครับไม่ออกข้างเราไว้กิ่งข้างซึ่งกิ่งข้างที่เราไว้เนี่ยเห็นไหม ถ้ามองเนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งกิ่งที่มันไม่จำเป็นเราออกหมดแล้วนะครับอันนี้ก็คือกิ่งกันกิ่งหลักๆ
ก็ แต่ละสวนก็มีข้อดีข้อเสียของมัน นะมันอยู่ที่ว่าใครถนัดอย่างไหนมีเวลาดูแลไหมนะแต่ต้นคู่เนี่ยถ้ามีเวลาดูแลแล้วทำได้อย่างนี้ผมว่า โหดีทีเดียวเลย
ครับ
แล้วดูจากสังเกตดอกนะ อันนี้เห็นจริงเลยคุณแบงค์
คือไม่ได้ดกต้นใดต้นหนึ่งดกทั้งคู่
ดกทั้งคู่เลยแพรวพราว
ครับ ครับ
ต้นหนึ่งกี่อยู่ที่80 ลูก
อืม
ต้นเดียวนะถ้าเป็นต้นเดียวเรายกตัวอย่าง
ต้นเดียว80 ลูก
นะครับแต่เราไม่ต้องไว้ถึง80 ลูกเอาไว้สัก60 ลูก ต้นนี้ก็60 ลูกเป็นเท่าไหร่ครับ
140ครับ
120 ปี
120 120 120ถูกไหม
<laughs> นะ
เผื่อครับ
ครับ
<laughs> ตกเลข
มันเราไม่ต้องไปแบกถึงเรา80 ลูก
คือถ้าพุ่มเดียวอาจจะพุ่มเดียวเนี่ยคือต้นเดียวเดี๋ยวจะให้ดูต้นเดียวเนี่ย
ยกตัวอย่างให้ตัวอย่างเฉยๆ
มันจะเลี้ยงได้80ลูก
ครับ
นะแต่ถ้าพอเป็นต้นคู่เราเฉลี่ยเฮ้ยอันนี้60อันนี้60หรือ
120
50 50ก็ได้มากกว่า
ก็มากกว่า 80เลย
โอ
ต้นเดียว้แล้ว
อันนี้
อันนี้คือแนวคิดของทางของพี่ธีรพัฒน์
แนวคิดง่ายๆครับ
นะ แปลงนี้ผมมองดูแล้วผลผลิตโอ้โห เต็มร้อยอีกเหมือนเดิม
ครับ
นะ
ก็อะไรก็พอมาแซมปุ๊บกลับกลายเป็นว่าระยะ
เต็มร้อยเหมือนเดิมเลย
มันจะ อะไรนะถี่ขึ้น
ถี่ขึ้น
ครับ
ครับ ถี่ขึ้น
อันนี้ก็หมายความว่าปีต่อไปเราก็ต้องดูแลเรื่องของการตัดแต่ง
ตัดแต่งเกี่ยวทรงพุ่มไปด้านข้าง
ด้านข้าง นะอันนี้ส่วนใหญ่ของพี่ธีรพัฒน์จะสูงกี่เมตรถึงตัดยอดครับเนี่ย
จริงๆอ่ะผมคุมมาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับแล้วก็มันพอดีตอนนี้มันจะอยู่ตัวหมดละ เราจะอยู่ที่ควบคุมไม่เกิน8 เมตร
ครับ
เนี่ยคุณแบงค์ส่วนใหญ่จะเป็นต้นคู่เยอะนะแล้วก็ได้ผลแทบทุกต้นเลย
ใช่ครับผมมองดูเนี่ยคือต้นคู่เนี่ยจะดกทั้งคู่เลย
เนี่ย
ดูนะครับ คุณผู้ชม
ไม่ได้ปกแซมทีหลัง
เป็นราวเลยครับเป็นราวเลยฮะ
ดกมาก ดกมาก ครับ คือเราก็ปล่อยอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ฟอย่างนี้เลย
เมื่อกี้ทางที่เราเข้ามาก็เห็นไหม จะเป็นต้นคู่เกือบล้วนๆเลยแถวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็คือได้
อันนั้นแปลงใหม่ผมทั้งหมด
แนวคิดจากสวนพี่ธีรพัฒน์ไป
ครับ
ครับ
ทางนี้ชาวสวนแถวนี้ก็มีปลูกต้นคู่กันบ้าง
ตามกันเยอะครับตามกันเยอะ
ก็หลายคนเนาะ
ครับ
เป็นแปลงที่ดูแลได้ดีอีกแปลงหนึ่งทีเดียวละคุณแบงค์
ครับ
นะถือว่าดีมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นคู่แล้วตายไปเหมือนกันมั้งลักษณะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
คือที่เห็นคือกิ่งด้านนี้มันไม่มีไงคุณแบงค์
ไม่มีครับอันนี้มันหายไปต้นนึง
ก็มีตายบ้าง
ก็เหลือต้นหนึ่ง
แต่ชื่นใจดอกของสวนพี่ธีรพัฒน์จริง
ดกมาก โอ้โห
ๆมันดกถึงดกเนี่ยคุณแบงค์
เห็นแล้วผม อยากกินน้ำพริกเลย
นับขายดอกละบาท2 บาทก็พอแล้วมั้งเนี่ยคุณแบงค์อ้าวเพลินไปเด็ดของเขาอีกเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเรียกอะไร
พอไปกิ่ง่
อยู นิ่งไม่ได้ สัญชาตญาณชาวสวนเห็นดอกไหนไม่ดีนี่เด็ดให้เขาหมดเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่เป็นไรถือว่าเข้าสวนเขาก็ต้องทำประโยชน์ให้เขาอีกเหมือนเดิมเราอยู่เฉยไม่ได้
นี่เลย ปกติก็จะไว้ลักษณะเนี้ยนะไว้
อืม
แต่ปลายเอาออกหมดไง
คือก็เหมือนเดิมๆคืออยู่ท้องกิ่ง
ครับ
ครับ
นะอันนี้อาจจะไม่ต้องโยงมากอะไรมากแต่อย่างของพี่ธีรพัฒน์เขาก็มีเทคนิคของเขา ว่าเอาไว้เพราะอะไรยังไงเนาะเมื่อกี้ที่บอกไป
ก็เนี่ยเวลามันบานมามันจะโหไปกระจุกนี่นะ แล้วว่าถ้าเจอฝนช่วงดอกบานพอดีเนี่ยตรงกลางมันยังรอดปลอดภัยไงเกสรไม่ชะถูก
คือบาน
ตรงริมตาย
ชะมาก
คือช่วงทุเรียนที่เขาเรียกว่าดอกมันบานแล้วมันโดนฝนเนี่ยการผสมเกสรมัน
ได้ไม่เป็นไร
มันจะไม่ดีครับ
ไม่ดี เลยพี่ธีรพัฒน์มองว่าถ้าว่ามันบานหมดเนี่ยปุ๊บ
มันไปเกาะป้องกันอย่างหนึ่ง
ตรงกลางปลอดภัยไอ้ตรงนี้จะเป็นร่มให้เลย
อืม
นี่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่ง
ครับ
อีกเทคนิคหนึ่ง
ก็เลยไม่ต้องแต่งดอก
ใช่ไหม
นี่ให้ผลผลิตประมาณกี่ลูกครับ
โอ้เดี๋ยวถ้านับตามกิ่งเนี่ยได้เลยเข้าไว้นะ
ต้นละ2 ลูก
โอ้ยมาก
มากกว่านั้นอีก
ผมไว้มากกว่านั้นอีก
โอ้โห
ครับ เนี่ยถ้านับตามกิ่งได้เลยครับเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เกือบ20กิ่งคุณแบงค์
แล้วก็ละ
20 กิ่ง
คูณ3
คูณสามอ่ะเฉลี่ยขั้นต่ำ
60 ลูกแล้ว
60ลูก ขั้นต่ำได้แน่ๆ
ขั้นต่ำข้ามฐานได้แน่ๆครับ
60 ลูก
โอ้โห
ลูกละพื้นฐานก็3 โลบวก
ครับผม
ครับ
พื้นแต่ละที่ที่เราเข้าไปมันก็มีเทคนิคส่วนตัว
ได้ความรู้ใหม่ๆทั้งนั้นเลย
คนละเกตคนละเล็กคนละน้อยนะ
คือ
ใครที่มาดูนายยุ้ย Story
อ่า
ครับ
ก็ค่อยๆเก็บไป
ค่อยๆเก็บครับ
ค่อยๆเก็บไป
คือถ้าที่ผมสังเกตมาคือที่ผมไว้ดอกเยอะโดยที่ไม่แต่งเนี่ยกล้องผมจะรัดใบอ่อนช้า
ครับ
ครับ
อันนี้ถูกเลยตามหลัก
ครับ
ตามแนวคิดคือถูกต้องเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็ใครที่ สนใจอยาก ดูเรื่องราวของสวนพิธิพัฒน์ก็อาจจะเข้าไปดูที่ Facebook ส่วนตัว
ครับ
นะเดี๋ยวเราก็ตามที่เรา
ได้
เขียนไว้ตรงนี้
ได้ครับ
ในส่วนหนึ่งความรู้ของทางสมาพันธ์ก็จะอยู่ในเพจของ
ครับ สมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออก
สมาพันธ์
ครับ
ชาวสวนทุเรียนไทยทางภาคตะวันออก
นั่นก็จะมีคลิปดีๆออกมาครับ
ตามที่เรา
ครับ
เขียนไว้ด้านล่างนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ใครสนใจติดตามข่าวก็ ดูต่อได้นะครับ
โอเคครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณพี่ธีรพัฒน์มากๆเลยนะครับก็
ครับผมก็ถือว่าได้ความรู้
ครับ
อีกแบบนึง
ครับ
อันนี้ผมมองดูว่าถ้าเราเข้าสวน20สวนนะคุณแบงค์
ไม่เหมือนกันแน่นอน
มัน
แต่ละเกตนี่ผมว่าเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะอันนี้ก็มีประโยชน์กับตัวผมเองไม่ใช่อะไร
ดีครับคุณ
ครับ
สวนเราเองไม่มีอย่างนี้เลย
ผู้ชม ครับก็ให้คุณผู้ชมเหมือนกับเก็บเป็นกระเป๋าความรู้แล้วกัน
ครับผม
เราจะไม่บอกว่าอันไหนดีกว่าอันไหนไม่ดีกว่า
ครับใช่
ให้คุณเก็บเป็น
ใช่ครับ
ครับ
กระเป๋าความรู้แล้วกันนะครับ
เพราะว่าการปลูกทุเรียนมันเป็นการ การปลูกที่ไม่ เขาเรียกว่าเรียนไม่จบ
ครับ
นะครับต้องศึกษาเรียนรู้ตัวเองด้วยครับ
อืม
ครับผม
เอาองค์ความรู้จากข้างนอกมาปรับใช้ด้วยอะไรครับ
ครับ
มันต้องมีครับที่สำคัญที่สุดคือต้องมีใจให้มัน
แล้วฝากสำหรับชาวสวนหรือ องค์กรหน่วยงานต่างๆ ที่อยากมาดูงานหรืออยาก เรียกอยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
จะสามารถมา
ก็ติดต่อมาได้ครับมาเป็นกลุ่มคณะหรือมาเป็นครอบครัวมาส่วนตัวมาเที่ยวอะไรมาได้
ครับ อ๋อยินดีต้อนรับทุก
ยินดีต้อนรับครับก็
คณะทั้งหมด
พร้อมยินดีที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับอันไหนที่เป็นประโยชน์ก็ไปใช้อันไหนที่อย่างน้อยผมได้ศึกษาเรียนรู้ผู้ที่มาด้วย
ครับ ครับโอเพนเลย
โอเคนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่ครับมายินดีต้อนรับครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ โอเคครับผมก็ในสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ธีรพัฒน์มากๆ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคแล้ววันนี้นายยุ้ย Story พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับว่าจะพาไปชมกันที่ไหนแล้วติดตามแล้วพบกันสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
โอเคครับผม
โอเค